อุ้ย ป้าวารีเพิ่งเห็น ราสเบอร์รี่ป้าวารีเริ่มสุกแล้วค่ะ อุ้ยลูกใหญ่นะเนี่ยปีนี้ เขาเพิ่งเริ่มสุกค่ะ นู่นค่ะฝั่งนู้นก็เริ่มสุก อุ้ยเดี๋ยวได้กินแล้ว เดี๋ยวเรามาทำตรงนี้ให้มันเสร็จค่ะเนี่ย ตัดหญ้านะคะ มันจะได้ดูสะอาดสะอ้างเนาะ หลังจากป้าวรี ตัดหญ้าเสร็จแล้วก็เก็บผักไปให้คุณลุงค่ะ วันนี้วันหยุดนะลุงก็จะทำกับข้าวกินเอง นี่นะคะป้าวรีก็จะประมาณนี้นะคะ ตัดตรงทางเดิน มันจะได้เดินทำงานสบายๆเนาะ เพื่อนตรงนู้นน่ะ เห็นไหมคะนะตรงโพลิทาโนสีเขียวๆน่ะ เขาชอบเอากล้าผักมาให้ป้าวรีค่ะแปลงนั้นคือบีทรูทของป้าวรีนะโต เก็บ กินได้แล้วนะคะเพื่อนๆป้าวรีให้เขาสองหัวใหญ่ๆ เขาดีใจมากเลย เขาก็เอาเนี่ย บีทรูทของเขาน่ะกล้าผัก เอามาให้ป้าวรี6ต้นนะคะ แล้วก็ตรงฝั่งทางนู้นเขาก็เอาบรอกโคลีค่ะ บรอกโคลีเหมือนของป้าวรีนะ นี่นะคะเหมือนของป้าวรีอย่างนี้นะคะที่ว่ามันแตกแขนงออกมาเรื่อยๆเขาก็เอามาให้ป้าวรีก็ให้มา2ต้น แล้วเขาก็ให้ เบี้ยบรอกโคลีอ่ะบรอกโคลีสีเขียวอ่ะเป็นหัวบรอกโคลีเลย ให้มาอีก ถาดหนึ่งนะคะ หลายต้นเหมือนกัน ส่วนบรอกโคลีของป้าวรีอันนี้ก็จะถอนออกแล้วค่ะ คืออันนี้เขาก็ยังออกให้กินเรื่อยๆนะคะแขนงเพื่อนๆเห็นไหมคะป้าวรีเก็บเมื่อวานเนี่ย เขาก็แตกมาให้เรื่อยๆค่ะเพื่อนๆแตกมาจากข้างล่างนะ ป้าคิดว่า ป้าจะเอาออกแล้วปลูกอย่างอื่นค่ะ จะปลูก ดอกกระหล่ำ หัวหอม กำลังออกหัวค่ะ ใหญ่เบ้อเร่อเลย ใส่แค่ต้นเดียวอ่ะป้าวรีใส่แค่ต้นเดียวดูมันแตกมาตั้งหลายต้นค่ะ นี่เพื่อนๆเห็นไหมคะเนี่ยฝั่งนี้ก็มี ป้ายังมีสลัดกินอีกเยอะ แล้วมีกระหล่ำหัวใจ ไอ้ตรงดอกสีขาวๆนี่ก็คือ ผักชีไทยนะคะเพื่อน ป้าวรีเก็บไว้ให้เป็นเมล็ดเดี๋ยวป้าวรีพาไปดูตรงนั้นนะคะ นี่นะคะถ้าเขา ออกเมล็ดได้ใหญ่ขนาดนี้แล้วก็งดน้ำได้แล้วนะคะไม่ต้องให้น้ำให้ปุ๋ยนะ เนี่ยจะเก็บไว้ให้เขาแก่แล้วแห้งนี่ค่ะต้นนี้กำลังออกดอก ยังไม่เป็นเมล็ดเลย มันก็มีเป็นเมล็ดบ้างอะค่ะเห็นไหมคะอันนี้เป็นเมล็ดแล้ว กอใหญ่ๆทั้งนั้นเลย ถามว่าทำไมป้าวรีถึงเก็บ พันธุ์ผักชีไทยไว้เยอะจัง ป้าวรีไม่มีแล้วค่ะ ไม่ได้กลับเมืองไทย2 ปีแล้วนะ ส่วนตรงนี้ก็คือคืนชายป้าวรีก็ จะเก็บเมล็ดพันธุ์เหมือนกันค่ะไว้แบ่งเพื่อนๆนะ นี่ป้าวรีก็จะมีประมาณนี้นะคะนี่ นี่เก็บไว้ประมาณนี้ค่ะเดี๋ยวพอแก่แล้วก็จะเก็บแบ่งเพื่อนๆส่วนตรงนั้นก็คือผักคะน้าค่ะป้าวรีเก็บกินไปแล้วแล้วก็เมื่อกี้นี่ก็เก็บไปกำหนึ่งค่ะ มันแตกแขนงอะค่ะ แตกแขนงมาอวบกว่าต้นจริงอีก อันนี้ ทัดซอยนะคะเห็นไหมไอ้ที่ว่าเมืองไทยเราเขาบอกว่า ผักกาด ดอกไม้ไฟค่ะนี่เลย เมล็ดพันธุ์ก็ใกล้จะแก่แล้ว ป้าก็เก็บไว้นะคะเดี๋ยวเอาเมล็ดพันธุ์แบ่งให้เพื่อนๆส่วนตรงนี้ก็คือ ผักกาดฮ่องเต้ค่ะผักกาดฮ่องเต้ก็ป้าวรีก็ค่อยๆนะคะค่อยๆปลูกค่อยๆปลูกไปค่ะเพื่อน เนี่ยป้าวรีก็จะปลูกประมาณแค่นี้เมื่อกี้ก็เก็บไปแล้วค่ะที่เพื่อนเห็นเมื่อกี้เนี่ยนะคะ นี่ เดี๋ยวป้าวรีก็กำลังจะลงอีกนะคะ นี่ก็คือต้นหอมค่ะเพื่อน หอมอันนี้ป้าวรีปลูกด้วยรากค่ะ เราซื้อจากซูเปอร์มาร์เก็ตมากินน่ะเราก็ตัดเอารากมา เพื่อนๆจำได้ไหมที่ป้าวรีเคยมีคลิปมาค่ะเคยทำคลิปไปแล้วนะ นี่ สองแปลงนี้ก็คือต้นหอมเหมือนกันค่ะ แต่ต้นหอมนี้ป้าวรีได้เพาะจากเมล็ดนะคะ ต้นชายป้าวรีสวยค่ะ ป้าวรีก็เพาะมาด้วยเมล็ดเหมือนกันนะคะอันนี้ก็คือ ชายปลูกปีแรกค่ะ มีสองกอนะ พอดีผักชีลาวเขามาขึ้นตรงนี้ป้าวรีก็เลยบำรุงเขา เพื่อจะเอาเมล็ดพันธุ์นะคะ ถ้าได้เยอะเดี๋ยวป้าวรีก็แบ่งให้เพื่อนๆอีก ส่วนอันนี้ก็คือไทม์ค่ะ นี่นะคะ ไทม์มันเป็น herb ของฝรั่งนะ ป้าวรีว่ามันหอมและดอกไม้เขาสวยดีนะ ก็เลยเอามาปลูกค่ะ อันนี้ก็คือบวบฝรั่งนะคะ courgette สวยงามมากเลย ที่เราเก็บเมื่อกี้เนี่ยนะคะ มีอยู่ตรงนู้นอีกสองกอนะคะ ผักสลัดป้าวารีไม่รู้จะเก็บยังไงแล้วค่ะ เก็บแล้วก็เก็บแล้วก็เก็บนะคะ นางสวยงามมาก แตกมาทันใจมาก ส่วนตรงนี้ก็ผักกาดหินนะคะ นี่ป้าวารีก็เก็บไว้ทำพันธุ์เหมือนกัน คลิปนี้ป้าวารีก็ขอจบแต่เพียงเท่านี้นะคะ เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ